สวัสดีวันอาทิตย์ สบายๆนะครับเพื่อน รถไฟไทยอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหก เบอร์สี่เสาเบอร์สี่ ตอนสุดท้ายละ เบอร์สี่ อัปเดตคลิปให้เพื่อนได้ชมนะครับเบอร์สี่เบอร์สี่เทหัวเสาเทปิ้นครับ นี่หัวปิ้นเสร็จแล้วนะ ครับก็ อัปเดตทุกวันนะครับ เมื่อวานไปเชียงรายมา อัปเดตทุกวันครับ บรรยากาศเช้าวันอาทิตย์นะครับ เสร็จ สองงาน
เราพร้อมอ่ะมันไม่พร้อมอ่ะแล้วแต่มัน
<laughs> ยังป๋ายัง ไม่ครับพี่
เราเอาไก่มาเผาเลย ไหนก็ไหนแล้ว เออ ตัวไหน
เบอร์สี่เบอร์ห้า
เอาละลงไปแล้ว
ยังรอป๋าแป๊บนึง
เบอร์ห้าด้วยหนึ่งเบอร์
ได้อยู่ได้อยู่ เอาละ ได้ละ
เดี๋ยวต้องไอเอา เดี๋ยวที่สักสอง สองสามลูก วันนี้ยังไงก็ไม่ถึงหกโมง
เบอร์สี่เบอร์ห้า
ไอ้นัทบอกผมว่าก่อนเที่ยงครับ เก็บมาให้ก่อนเที่ยง ผมรอมันอยู่แล้วว่าผมส่งมาก่อนก็ไม่เก็บอยู่ดีต้องรอนะอีก เดี๋ยวรอส่งทีเดียว
แยกเกษตรสุขจำปาหวายนะครับ
ตลาดไม่ได้
สิบแปดคนเลย
เช้านะครับเพื่อนอัปเดต อาร์ บี หนึ่งห้าหก รูปเป็นร่าง
ไม่ไม่สามสิบแค่ตรงหัวนะ ตรงกลางมันได้อยู่เลย
เจ็ดแปดต้นนะครับ
กลางก็ได้ยี่สิบ
จะวางขาด
แล้วจะสตลีไปด้วย
ใช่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 
ขอเลยครับขอนะครับ
อ่าหน้าสามเซนหน้าสามเซน
คือเราขอนั้นไม่ได้นะ
สามเซนหน้าสามเซนหน้า สามเซน
เนี่ยก็จะไปทำที่อื่น
ต้นอะไรเดียวต้นอะไร สามสิบหรือเก้าสามสิบ
รถจะชอบว่าไง
เดี๋ยวผมโทรมาเลยนะ
เด็ดเช้าๆนะครับเพื่อน อาร์ บี หนึ่งสามหก หนึ่งห้าหกนะครับ โทษ อาร์ บี หนึ่งห้าหก หนึ่งสามหกเสร็จไปแล้วนะครับ
เก้าสาม สามจุดสามห้าหก กับเก้าห้า
แค่เกษตรสุขนะครับฝั่งนู้นเป็นสถานี ก็อัพคลิปเช้า มีสองงานได้งานเดียวนะครับ งานนี้ยังไม่ได้ทำที่กันตก ก็ อัพคลิป ยาวๆสักคลิปนึง นะครับ เพื่อไปดึง เพื่อไปอัพไป สี่พัน ชั่วโมงของแอดมิน เดี๋ยวเราจะไป หนึ่งสองสี่อำเภองาวกันอีกนะครับ วิ่งหัววิ่งท้าย ครับเมื่อวานไปเชียงรายมา ก็มีโอกาสแวะ วัดล่องขุนครับก็ไปเก็บภาพให้เพื่อนได้ชมกัน ครับ บ่ายๆก็มาลุยที่สถานี อำเภองาวนะครับเมื่อวานนี้ วันนี้ไป อาร์ บี หนึ่งสองสี่อีกนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ